มีใครบางคนนั่งรอ แม่อยู่หน้าประตู ฮ่าฮ่า โอ้ยแม่ยังไม่มาเลย แม่ยังไม่มาเลยค่ะ นั่งรอแม่เหรอคะลูกหืม หืมฮัลโหล ฮัลโหลรอแม่มิ้วเหรอ แม่มิ้วยังไม่มาเลย หลับแล้วฮัลโหลหลับแล้ว หืม เสียงอะไรวะ เสียงแม่มิ้วหรือเปล่า ไปไหนคะ มาวันนี้มา หืม มานี่มา